ครับหลังจากเราอบไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับปิดฝาไว้แล้ว ก่อไฟไว้ทางซ้ายทางขวานะครับ ก็มาเปิดดูกันนะครับ จับเวลานะครับเมื่อกี้ครึ่งชั่วโมงเราใส่ไฟเบาๆนะครับก็โอเคนะครับออกมาเหลือง แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยครับหอมครับ น้องหนูหอมมากเลยครับ เราก็ไม่ต้องร้อนด้วยนะครับสมัยก่อนเรา เราถ้าเราย่างเราต้องใส่ไฟใต้ล่างๆเนี่ยให้มันลุก แล้วแล้วเราก็จะร้อนมากครับแต่ว่ามันกลิ่นมันจะหอมและหนูเขาจะหนูมันจะมันนะครับ แต่ครั้นี้เราเราลองทำแบบนี้ดูก็สะดวกดีครับ สะดวกดีแต่ว่ามันก็จะไม่ตัวหนูน้องหนูก็จะไม่มัน ฉ่าไม่มีน้ำมันตามตัวครับ เพราะวิธีโบราณที่เคยใช้กะลามะพร้าวหรือ เป็นพวกแกนข้าวโพดอะไรเงี้ยครับมันจะ หนูน้องหนูจะตกมันนะมันจะมัน แต่ตัวนี้ก็โอเคนะครับนี่ครับเราก็สบายด้วยปิดฝาไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วเราก็ไปทำ เราก็ไปทำงานอย่างอื่นเนาะ ครับ พอ พอเรามาเปิดก็โอเคนะครับเหลือง หอมมากเลยนะครับหอมแล้วก็ เหลืองน่าเอาไป โอ้ทำพริกน้ำปลานะ พริกน้ำปลา ใส่พริกน้ำปลาสักถ้วยหนึ่งนะ ถ้าได้พริกน้ำปลาสักถ้วยหนึ่งนะโอ้โห จิ้มเพลินเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากปิดฝาไว้ครึ่งชั่วโมง น้องหนูก็หน้าตาสีสันแล้วก็กลิ่นหอมนะครับ บางคนเขาก็เอาไปสับสับแล้วก็แกงเผ็ดอีกทีนึงนะครับ ครับเป็นไงครับ สีสันโอเคนะครับ เตาอบนะครับ ก็ น่าจะปิดไว้อีกสัก พักหนึ่งครับเพราะไฟไฟก็เริ่มหรี่ลงแล้ว ครับ สะดวกดีครับง่ายด้วยเราก็ไม่ร้อนเราปิดไว้แล้วเราก็ไปทำงานอย่างอื่นได้ นะครับ น้องหนู ย่างน้องหนูอบพร้อมที่ จะเดินทางไปกำแพงเพชรนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณออเดอร์ขอบคุณ ยอดการสั่งมานะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ถ้าโกเคลียร์งาน เสร็จ เร็วก็จะแบ่งเวลาเอาไปวางเหยื่อวางกับแล้วก็เช่นเคยครับก็จะพากันไปเลาะนะครับ ชม วิธีการเลาะหนูง่ายๆสไตล์โกนะครับบ้านๆนะครับฝากด้วยนะครับในช่อง YouTube บุญส่งสีดำนะครับดูย้อนหลังได้นะครับ ช่อง YouTube นะครับบุญส่งสีดำแล้วก็ใน Facebook นะครับของโก ลงไว้เป็นวิดีโอครับดูเพื่อความเพลิดเพลินหรือดูด้วย ความสบายใจนะครับอยู่กลางทุ่งก็สบายใจดีครับ หลังจากเราทำงานเหน็ดเหนื่อยหลังจากงานวุ่นวายครับเราก็ไปเดินชมทุ่งกันนะครับ ก็เดี๋ยว ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณลุงชวนขับนะครับขอบคุณ พี่น้องนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้นะฮะ ปิดฝาไว้แล้วก็ทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับรอเจ้าของมารับไป นะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไง เจอกันนะครับสวัสดีครับ